โอ้ย นี่สองดอกกิโลหนึ่งนี่ สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเปิ้ลแอคชั่น มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะที่ยายเปิ้ลเตรียมตัวแต่เช้าเช้าๆเนาะจ้ะ สิไปหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งที่ละเพื่อนๆจ้ะ ยังมืดตื้อๆเลย ตื่นก่อนคนไปเฮ็ดงานพร้อมเนาะจ้ะยังมืดอยู่ ยายยืนถาหมู่เนาะจ้ะเพิ่นสิมารับมื้อนี้ สิพากันเข้าป่าหาเห็ด นี่เห็นบ่เพื่อนๆจ้ะ เตรียม สัมภาระ สิไปหาเห็ด มื้อนี้ไปกันสามคนนะคะเพื่อนๆจ๋า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเห็ดผึ้งเพิ่นกำลังออกเนาะจ้ะเนาะ กะสิพากันไปเก็บมาตากแห้งคือว่าใหม่ก็มาแช่แข็งไว้ถ้ากินเวลาบ่มีเนาะจ้ะ ก่อนเบิ่งคลิปยายเปิ้ลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะอย่าเพิ่งเบื่อยายเปิ้ลเด้อจ้ะเด้อ มันบ่มีหยังเฮ็ดหลายเป็นประเทศน้อยๆแต่ก็สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะผุ่นเพิ่นมาล่ะไว้ปานหยัง นึกว่าเพิ่นลืมเดี๋ยวไว้เจอกันอยู่ป่าเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า ป่ะ ขึ้นรถกันเลยแม่นบ่หาเบิ่งอู้บ่แม่นอุ้ย เออใช่อยู่ใช่อยู่ เห็นอยู่ ซุ่มอยู่สิไผสิเห็นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ คอยเบิ่งอยู่ ผู้ใดเอาไปหลายผู้นั้นได้เฮ็ด <laughs> แม่นบ่น่ะแค่เพิ่นเห็นอยู่ แม่นไม่แม่น แม่นบ่นี่ เฮ็ดเผิงบ่นี่ อุ้ยเน่า บ่แม่น นี่เพื่อนๆเนี่ย ชวก นี่ เอา อยู่เนี่ย บ่เนี่ย เอา อึ๊บ หน่อยก็เอาด้วยค่ะ ให้ใหญ่ๆในตะกร้า อีกดอกนึง อีกดอกนึงบ่นี่โอ้ย แม่นบ่เนี่ยบ่แม่น เห็นบ่ค่ะ จ๊ะเอ๋ เห็นบ่ค่ะ มันกำลังสิเกิดเห็นบ่ค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะอุปุอยู่ขุดมัน ขุดเอาด้วย ปาด มันแอ่งแม่งอยู่ ขาวจุอึบเลย นี่มีพี่น้องเกิด น้อยๆ ขุด ใส่ละ กิ่งขมลมไปใส่ละโอ้ย สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ายายเปิ้ลแอคชั่นด้วยจ้า วันนี้ยายเปิ้ลไปเก็บเห็ดเห็ดมา ยายเปิ้ลบ่ได้ถ่ายเนาะ หมู่เพิ่นมาสองสามมื้อแล้วมื้อนี้ยายเปิ้ลสิเอาเอง แต่ก็บ่ได้ตั้งใจสิถ่ายคลิปถ่ายหยังเพราะย้านอ่า สิให้พี่น้องรำคาญเนาะค่ะเนาะว่ามีแต่คลิปเห็ดมีแต่คลิปเห็ด วันนี้ยายเปิ้ล เห็นเห็ดหลาย ดอกใหญ่ๆ โอ๊ยยายเปิ้ลก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเปิ้ลไปเอาไอ้ถาดมาใส่ กระตาของยายเปิ้ล เดี๋ยวยายเปิ้ลสิลงให้เบิ่งเนาะ ไปเอาถาดก่อน ยังไม่เล่นเลยยังไม่เล่น โกโก้ยังไม่เล่นนะ งามเอา เนาะ วาย หนอนก็ไม่ใช่ หลายค่ะพี่น้องหลายคือเก่า วันนี้ว่าสิบ่เอาหลาย หลายคือเก่าเนาะจ้ะ เอาออกก่อนออก ต้องเป่าเก็บอัดเก็บแน่ หิวข้าวเนาะ เพื่อนๆจ๋า เก็บดอกงามใส่ เก็บดอก เดี๋ยวจึงเบิ่งเนาะค่ะมันสิยาวคลิป นี่เพื่อนๆจ้า ผลงานมื้อนี้หามาได้ ไปข้าวเดียวหนึ่งเนาะเพื่อนๆได้บักหลายหนึ่ง เห็นบ่ค่ะ ส่วนนี้ก็ เห็ดผึ้ง หัวสีน้ำตาลยายก็เอามาเนาะมันแกงแสบ ไปข้าวเดียวหนึ่งเลยจ้ะ บ่ได้ไปนานมีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่ นี่ งามบ่จ้ะเห็นบ่ดอกนะ อุ้ยติมุติมิ นี่เพื่อนๆยายบ่ได้ตัดรากมัน งามหลาย หนักสองสองดอกนี่ได้โลสามดอกนี่ ก็โลกว่าๆเนาะค่ะ เห็ดผึ้งหวานด้วยจ้ะ โอ้ย อยากอวดเนาะค่ะ คิดฮอดคนบ้านเฮา พุ่นนะโอ้ย นี่ ติมุติมิเนาะค่ะเนาะ โอ้ยสะใจไปเลย หลายคักค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเปิ้ลแอคชั่นนำเด้อจ้าเด้อ bye bye ค่ะเพื่อนๆจ้า bye bye เห็ดผึ้งตากแห้งจ้าเพื่อนๆจ้า นี่งาม ขาวงาม เดี๋ยวเหตุการณ์ตาก ตากเห็ดนะจ้ะ มาฝากคุณยายสายฝน จะเนาะแดดเดียวแห้งเลยนะคะ แต่ก็รออีกก่อน เนาะค่ะเพื่อนๆแดดดีแล้วค่ะเพื่อนๆ ใกล้แห้งละ นะจ๊ะ ใกล้แห้งละ อันนี้แห้งละ